สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องติ๊กเช่นเคยนะคะ อ้าว ช่องหลานลุงของเก่าสามชัย channel นะคะ เป็นช่องที่คุยกันเรื่องหวย เรื่องสูตร เรื่องสุขภาพนะคะ และก็เรื่องสถิติ เรื่องฝันนะคะ น้องติ๊กกำลังปรับนะคะ ปรับ โอเคนะคะ ก็วันนี้จะเป็นแนวทางนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะ แล้วก็หวยฝันนะ ติ๊กจะให้3เลยนะ วันนี้นะ ก่อนอื่นที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ ติ๊กจะทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือหวยทุกชนิดนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านเด้อว่าท่านจะเชื่อติ๊กหรือไม่นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คนที่ชอบก็ขอบคุณคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ สูตรที่1ตามนี้เลยนะคะ ตามที่เลข9 5ตัวแล้วก็7นี่แหละเนาะแล้วก็9 8นี่แหละเนาะ สูตรนะคะก็สูตรเหมือนเดิมนี่แหละเอา9 2 9 2เป็น10 9บวก9เป็น18เนาะก็ใส่8เนาะอันนี้ก็9เหมือนกัน9เหมือนกัน9บวก9ก็เป็น8เป็น8เอาเลขคงที่ เลขคงที่ก็คือ4นะคะ4เหมือนเดิม ก็เป็น12ก็ใส่2นะคะ4บวก2เป็น5เป็น6นะมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น9อ้าวเลขมันจะมาตัวเดิมตัวนี้มันก็หมดความหมายแล้วนะ อันนี้บวกเพิ่มเป็น1นะคะบวกเพิ่ม1ก็จะเป็น3นานปาดมาเข่าเลขค่ะแต่ก็จะเป็น7นะคะ ปาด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  ป้าดเลขคืองามแท้937 739นี่แหม่ ป้าดเลขงามเด้อนี่826นี่862นี่ เลขงามเด้อนี่ งามคัก อ่ะ เดี๋ยวนะติ๊กจะตีตารางให้เด้อตัวนี้เด้อ เลขงามคักเด้อสิบอกให้เด้อ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าเด้ออันนี้เลขมันชนกันนะติ๊กจะหยิบมาแค่หนึ่งตัวนะ อ่ะอันนี้คือ8 9แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็6แล้วก็7เด้อ ป้าเลขสวยมากเลยนะ แต่ติ๊ก อาจจับคู่เป็นแนวทางนะจับคู่ แนวทางเด้อ จับคู่เป็นแนวทาง มันก็จะ89เหมือนเดิมแหละ89 89ก็2 3 6 7 3 8หรือว่า8 3ก็ได้นะ แล้วแต่เรา8 7นะคะ แล้วก็2 9แล้วก็2 7แล้วก็6 9หรือ9 6ก็ได้นะแล้วแต่เรานะแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็6 3เลข3ตัวนะ เลข3ตัว8 2 6 9 3 7 6 2 3นี่แหละ นะ เอา เบิ่งเอามึงเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเลขสวยใครอยากจะจับ ใครอยากจะจับตัวไหนจับเลยแต่ว่าเลขสวยมาก จับเอาใครอยากจะจับนะแต่ว่าติ๊กชอบมากเลย9 9 3 7 7 3 9นี่นะ กับ8 2 6 8 6 2นี่นะติ๊กชอบมากเลยชอบจริงๆนะคะ อ่ะ ก็คืออ้าวใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะอ่ะสูตรที่1ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ สูตรที่1ไปแล้วเด้อ ติ๊กจะเอาสูตรที่2มาเด้อทีนี้ เอาอันนี้มาทับไว้ก่อน อันนี้คือเดี๋ยวฮานอยถามว่าฮานอยเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวฮานอยลงให้นะ ฮานอยลงให้อยู่เอาสูตรที่สองนะบัดนี้ สูตรที่สอง เดี๋ยวเด้อ สูตรที่สอง สองนะคะ แนวทาง สลาก กิน แบ่ง รัฐบาล 16 กย 63เอา 63ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่แต่ว่าเขียนผิดเขียนถูก สูตรนี้นะ ก็ตามเคยน่ะ9 9 7นะคะแล้วก็9 8เลขคงที่55 55 9บวก5เป็น14ใส่4เป็น7บวก เป็น12เป็น14เป็น13นะ เลข คงที่55 55ก็จะเป็น9ก็7 9แล้วก็8แต่ว่าติ๊กเด่นตัวนี้นะ ตัวนี้อาจจะกลับมาก็ได้หรืออาจจะไม่กลับมาก็ได้นะคะ มันก็จะในจับ คู่แนวทางเด้อ จับคู่แนวทางเด้อมันก็จะมา42 42 43นะ9 7หาเทือมันมา79ไปจังสันเนาะ หาเทือมันมา89ไปจังสันเนาะ89หรือว่า98นะ อาจจะเป็น2738ก็ได้นะ27 38 38หรือ 4 9ก็ได้ หรือ8 4ก็ได้นะคะหรือ9 3 9 2แน่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเลข3ตัว อาจจะเป็น ที่ เลข3ตัวนะ8 3 4 9 7 2ติ๊กให้ แบบนี้ก็ได้เด้อ
กาแฟบ่ล่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะถ้าไม่ชอบก็กดผ่านเด้อ
มานี่
ติ๊กก็จับคู่เป็นแนวทางนะ
มาอยู่พี่ล่ะยังเป็น
อันนี้เลยนะคะ ใครอยากจะจับให้มันไขว้กันตามตารางที่ตามกรอบที่ติ๊กเขียนไว้เลยนะคะ
มีเลี้ยง
เดี๋ยวนะ
มี
หวยฝันนะหวยฝันนะ
เลี้ยง
หวยฝันแป๊บหนึ่งนะคะ ติ๊กฝันว่า เดี๋ยวนะคะ ได้อุ้มทารกนะคะ และทีนี้ติ๊กจะให้หวยฝันเด้อทีนี้เด้อมันมา3แล้วนะ3
ว่าเอาว่าดิ
หวยฝันนะทีนี้นะหวยฝันนะ
ว่าให้ไปซื้อ
ฝันมีอยู่2ฝันเด้อ อันนี้ซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อนนะคะ ซ่อนไว้ก่อนถ้าใครจำไม่ได้ว่าติ๊กเขียนอะไรลงไปบ้าง ถามผ่านทาง ใต้คลิปก็ได้นะ ใต้คลิปเด้อ คุยกันใต้คลิปเลยนะ และที่ถามว่าทำไมไม่มีฮานอย2ฮานอยไอ้ติ๊กไม่ว่างเด้อติ๊กไม่ว่าง2วันเลยนะติ๊กไม่ว่าง2วันเลยติ๊กก็เลยไม่ได้ลงให้อันนี้ ฝัน เลขฝัน เลขฝันนะคะแนวทาง หวยนะคะ1 กย 63นะคะ เลขฝันตัวนี้นะฝันมา ติ๊กฝันที่ติ๊กพูดให้ฟังนะที่ติ๊กพูดให้ฟังว่าติ๊กได้อุ้มเด็กนะคะติ๊กได้อุ้มเด็กได้อุ้มทารกเด้อก็คือ เป็นผู้หญิงแฝดเนาะลูกแฝดเนาะติ๊กก็เลยเข้าไปดูในตำรานะคะเข้าไปดูในตำรามันก็จะมี เลขนะคะเด่นนะคะ เลขเด่นก็จะมี1 5 6นะคะ แต่ว่ามันเป็นเลข เด่นรองนะคะ เด่น รองนะคะก็จะอยู่ที่0 4นะคะ3 8นะคะ4 7นะคะแล้วก็9 1เลข3ตัวนะเลข3ตัวก็จะมี2 3 6นะคะ นั่นมันก็จะเข้า ล็อกกันแล้วเข้าล็อกแล้ว แล้วก็6 2 9เบย เข้ากันกับสูตร1ไปเลยนี่ สูตร1สูตร1กับสูตร2เข้ากันเลย เข้ากันเลยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะติ๊กก็ไม่ได้ว่านะติ๊กก็ไม่ได้บังคับว่าโอ้ต้องเชื่อน้องติ๊กเด้อต้องเชื่อน้องติ๊กเด้อเพราะว่าน้องติ๊กเป็นคนเฮ็ดต้องเชื่อ ไม่นะคะก็นี่ไงก็คือน้องติ๊กได้จับไว้แล้วจับคู่ไว้แล้วเด้อ อันนี้คือสูตรที่1อันนี้สูตร1อันนี้สูตรที่2อันนี้คือเดี๋ยวนะ สูตรที่1สูตรที่2สูตร1สูตร2และก็เลขฝัน เอา ก็แล้วแต่เราขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านว่าท่านชอบตัวไหนเลขตัวไหนเด้อ38มันก็มาเด้อ นี่ก็38เด้อ เอาก็47เด้บาดนี่47เอาน้องติ๊กบ่ได้เขียน47เอา47นั่น47มันก็ตรงกันเด้อ47นั่น เอา อันนี้ก็มาได้บาดนี่ อันนี้ก็มา6ไอ้326พันเด้ แล้วก็6 2 9ซันเดย์ซันเดย์ก็ลองเบิงเด้อลองเบิงเด้อลองดูลองดูลองดูลองพิจารณาดูเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเด้อ ก็ฝากไว้ด้วยฝากช่องน้องติ๊กไว้ด้วยอย่าลืมฝากเฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนักนะคะใครสนใจก็ติดต่อน้องติ๊กหรือทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ